วันนี้แนะนำเมนูบวบผัดไข่นะคะ เริ่มด้วยการทำกระเทียมใส่ลงในกระทะ คั่วให้หอมก่อน คนไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะหอมนะคะ กระเทียมหอมได้ที่เราใส่ไข่ลงไป ไข่ไก่สองฟอง ขยี้ไข่ให้ทั่วค่ะ ใส่บวบลงไป บวบสดมากค่ะ สามเกลอ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีมีก็เลยใส่ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยให้บวบสุก ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาล ชูรส ซอสถั่วเหลือง เต้าเจี้ยว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงละลาย เริ่มเดือดแล้วนะคะ บวบเริ่มสุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักข้าวรอเลย